แล้วช่วงนี้บ้านเมืองเราเนี่ยกำลังฝ่าฟันวิกฤตกับโรค
โควิด
โควิดลูกฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำตามรัฐเขาบอก กิน
ร้อน
ช้อน
แกง
ช้อนกลาง ล้าง
หน้า
ตายเสร็จ
Oh my god. Did you?
ผอ.คะ หนูขอลาโรงเรียนนะคะ
ครับ เอาจะไปไหนล่ะ
คือดิฉันถือวิสาสะหยิบยาระบายที่โต๊ะท่านผอ.ไปให้แฟนใช้นะคะ
ไหวมันไม่ใช่ยาระบายนะนั่น มันเป็นยาสำหรับผู้ชาย
มิน่าล่ะ ถึงได้ดีเกินคาด3 ครั้งเลยค่ะ
อุ้ย มันต้องเหลือไว้ให้ผอด้วยนะผอจะต้องใช้
เสียใจด้วยนะคะท่านผอ.หมดแล้วค่ะ
ไหว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะที่รัก
ครับ
ตอนนี้นุชยังอยู่ที่ห้างอยู่เลยอะค่ะ เจอเสื้อตัวหนึ่งสวยๆ อยากได้จัง ขอซื้อนะคะ
ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
20,000 กว่าเองค่ะ
ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ถ้าคุณถูกใจอะนะ
และชั้นล่างอะค่ะเขามี BM รุ่นใหม่มาโชว์สวยมากเลยนะคะ นุชดีคุยกับเซลล์แล้วเขาบอกว่าถ้าเราจองวันนี้เขาจะให้ราคาลดพิเศษสุดเลยค่ะ
เหลือเท่าไหร่ล่ะครับ
4.2 ล้านเองค่ะ
แต่ต้องบอกเซลล์นะ ว่าราคาเนี้ยต้อง full option นะครับ
ดีจังเลยค่ะ แต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
อะไรล่ะครับ
คือข้างๆกับโชว์รูมรถน่ะเขามีร้านเพชรอยู่ นุดีอยากจะได้แหวนเพชรสักวงหนึ่งอะค่ะ
ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ถูกใจวงไหนก็รูดมาเลยครับ
น่ารักจัง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย
มีใครพอจะรู้ไหมครับ ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ของใคร
เพื่อนมึงมีลูกกี่คนแล้ววะ
ลูกกูมี4 คน คนแรกอ่ะจบวิศวะเลยนะ ส่วนคนที่สองอ่ะจบ MBK ส่วนคนที่สามอ่ะจบด็อกเตอร์เลยนะ ส่วนคนที่สี่อ่ะเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย
เฮ้ย คนที่สี่ไงเป็นงั้นเหรอวะทำไมไม่ไล่ออกจากบ้าน
เพราะคนที่สี่หางานได้คนเดียวไง นอกนั้นตกงานหมดเลย
ตัวเองวันนี้ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมาเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไร
ไม่มีอาการเลยเลยเหรอ
ปกติฉีดเข็มที่สองก็กลับก็ขับรถกลับมาขับรถเอง
ปกติดี
ปกติ
สบายดี
ก็ปกติแหละ
งั้นเขาก็ไปฉีดได้แล้วอะดิ
ไปดิไปฉีดเลยมันต้องการไว้ฉีดเชื่อรัฐบาลอะดีที่สุดละ
อ๋อเออมันก็ดีแล้วเดี๋ยวเขาไปฉีด
จะฟังคนอื่น
ตัวเองเดี๋ยวเอาน้ำไปเก็บให้เขาหน่อยนะไปเก็บที่ตู้อะ
เจ้านะเจ็บตู้
เออ
พี่เลิกกับแฟนพี่ทำไมอ่ะ
แม่ให้เลิก
ทำไมอ่ะ
แม่บอกว่ามันเป็นผู้หญิงกลางคืน
เป็นผู้หญิงกลางคืนแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
กลางวันมันเป็นผู้ชาย
พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันมีเพื่อน3 คน มันจมน้ำก็กำลังจะตายแล้ว ก็จะขาดอากาศหายใจว่ายน้ำก็เป็นจมน้ำ กำลังคิดเลยว่าโอ้ถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลมาช่วยเหลือพวกเรา3 คนก็ยังดี คือตรงนั้นอ่ะมันเป็นทะเลลึกว่ายขึ้นฝั่งก็ไม่มีสงสัยต้องพึ่งปาฏิหาริย์แล้วว่ายน้ำก็ไม่เป็น ทีนี้ปาฏิหาริย์มีจริง เทวดาปรากฏกายออกมา ต่อหน้าไอ้3 คนนั้นกำลังจมน้ำ เทวดาก็ให้พรบอกว่าข้าจะให้พรเจ้าได้คนละหนึ่งข้อ ไหนลองว่ามาสิไอคนที่หนึ่งกำลังจะจมน้ำบอกข้ายังไม่อยากตายข้ายังมีลูกเมียที่ยังต้องเลี้ยง ข้าขอกลับไปเลี้ยงลูกเมียหน่อยข้าไม่เคยได้อยู่กับลูกกับเมียเลย เทวดาเห็นดังนั้นก็สงสารเสกไปปิ้งไปอยู่กับลูกเมีย เหลืออีก2 คน ไอคนที่สองมันบอกว่าข้าไม่เคยได้ดูแลพ่อแม่ข้าเลยข้าอยากจะกลับไปดูแลท่านสักครั้งในชีวิต ขอไปตอบแทนบุญคุณหน่อย
โควิดไม่ได้ติดแต่ที่แน่ๆเนี่ยแบ็คลิสกับบูโรติดเรียบร้อยแล้วค่ะและที่อยู่ในบ้าน14วันเนี่ยไม่ได้กักตัวนะคะหลบเจ้าหนี้ค่ะ
ซื้อเสื้อนะครับ
หนี
เสื้อตัวจักบาทครับ
500จ้ะ
สองตัวจักบาทครับ
สองโตกับ1,100จ้ะ
สามตัวเด้
1,500จ้ะ
แต่สี่ตัวเด้จักบาทอันนี้
ไปขอเงินพ่อแม่มึงมาโลด200,000 300,000
<laughs> เอาจั่งซั้น
น้องครับ
ครับ
พอดี ทำกุญแจหายครับ
ครับ
แล้วทีนี้แม่บอกว่าให้เอามาปั๊มครับ
ใช่ไหมครับพี่ไปจอดรถหน้าเซเว่นนะครับ แล้วไปถามพนักงานเซเว่นดูครับ
ถามพนักงานเซเว่นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเอากุญแจมาปั๊มไปถามพนักงานเซเว่น
ครับ
อ๋อโอเค
เอามาปั๊มแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเค ขอบคุณครับ
ตายทำไมไม่นิมนต์พระกูไม่มีตังค์ เอาเรื่องงานศพไม่สวดแล้วมึงทำไงกูเปิดแผ่นซีดีอะดิ ลูกหลานตอนเย็นมานั่งกันเต็มนั่งไหว้ตู้ลำโพงกันอยู่ ลำโพงสี่ลูกกูเอาผ้าวอนมาคลุมไว้ เอาจีวรมาคลุมเลยนั่งไหว้กันเต็ม เศรษฐกิจไม่ดีกูทำไงอ่ะ แผ่นเดียวเปิดตลอดงานเว้ย คิดดูอ่ะนั่น เปิดแผ่นซีดียากเกือบไม่ได้ขึ้นสวรรค์ทำไมแผ่นสะดุด คิดดูมันติดอยู่กุดละกุดละกุดละกุดไม่สลานี่ พอ โอ้เหรอ แล้วตอนนี้พี่นุ้ยเนี่ยทำอาชีพอะไรอ่ะ ไม่ครับผมเป็นเด็กวัด ตอนนี้เป็นเด็กวัดเหรอ ครับเป็นเด็กวัด เด็กวัดอะไรมีแบงค์พันเต็มกระเป๋า อ๋อไม่ใช่อยู่วัดธรรมดา
นายก29คนชอบใคร
ผมชอบนายกประยุทธ์ครับ
เฮ้ย
เอ้าจริงๆ
พูดเป็นเล่น
ผมได้ตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
ชอบลุงตู่นะ
องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ครับ
ขนาดไหน
ผมจะเล่าให้ฟัง
เล่ามา
ผมมีเพื่อนใน Facebook ประมาณ 3-4 พันคน ผมโพสต์ Facebook เลยนะ
โพสต์ว่า
ใครไม่ชอบลุงตู่ ใครเกลียดลุงตู่ใครว่าลุงตู่ ลบเพื่อนผมทิ้งได้เลย
สุดยอด
ตอนนี้สบายใจมากครับ
เหลือเพื่อนกี่คน
เหลือกูกับลุงตู่2 คน
แม่ชีเขาไปหาหมอทีนี้ เขาก็ไปตรวจ เสร็จหมอก็ตรวจไม่เจอว่าเป็นโรคอะไรไข้อะไรหมอก็บอกแม่ชีครับแม่ชีไปฉี่ก่อนนะแล้วเอาเยี่ยวมาให้ผมตรวจเดี๋ยวผมจะตรวจให้อีกทีนึง
นั่น
แม่ชีก็เลยไปฉี่ปนกับคนท้องเสือกไปหยิบขวดเยี่ยวของคนท้องมาให้หมอตรวจ หมอก็เลยตรวจบอกแม่ชีครับตอนนี้แม่ชีท้อง3 เดือนแล้วนะแม่ชีบอกตายคุณพระช่วยเทียนไขก็ไว้ใจไม่ได้เหรอเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
จ้า
เจ้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
ครับผมซื้อหวยดึงครับ
ตัวไหนล่ะนาย ไหนเอาตัวไหน
58ครับ
อันจ้า
59
อันจ้า
53
อัน
78 79 68
อัน อัน อัน
43 95 63 42 51 52 87 97 94 36 32
อัน